สำรวจโลกอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พบกับจากดักแด้สู่ผีเสื้อ
ตามตำนานโบราณของชาวอเมริกัน ผีเสื้อเป็นสัตว์ที่พระเจ้าส่งมายังโลก เพื่อสอนให้มนุษย์รู้จักความงดงามที่แท้จริง แม้ทุกวันนี้เราจะรู้ว่าสัตว์ในโลกมีวิวัฒนาการจนมีมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย สปีชีส์ แต่ผีเสื้อยังถูกมองว่าเป็นแมลงที่เป็นศูนย์รวมแห่งวิวัฒนาการทั้งหมด สัตว์จำพวกแมลงเช่นผีเสื้อเหล่านี้สัมผัสโลกด้วยประสบการณ์ที่แตกต่างจากมนุษย์อย่างมาก พวกมันดมกลิ่นและรับรสชาติจากปลายเสาอากาศเล็กๆ ซึ่งทำให้พวกมันไวต่อสัมผัสต่างๆ และการสั่นสะเทือนมากกว่ามนุษย์ และสัมผัสเหล่านี้เป็นตัวบอกว่ารอบๆตัวมันมีลักษณะอย่างไร และจากวิวัฒนาการขนบนปีกผีเสื้อได้แผ่กว้างราบเรียบ ปกคลุมเป็นแผ่นแน่นทั่วทั้งปีก และขนเล็กๆเหล่านั้นจะขึ้นเหลื่อมกันไปมาเหมือนกระเบื้องบนหลังคา
สำรวจโลกจาก Next Step สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ที่ นิวทีวี